อันทีมงาน <laughs> มาแต่วัดวัดป่าสูงเนินที่เพิ่นมาซอยงาน วัดป่าดงมดแดง วังสองสามมื้อที่เพิ่นพากันไป ไปเที่ยวถ้ำนาคา ไอ้ม่อมสอนศักดิ์ ที่กำลังโด่งดังอยู่นี่ <laughs> หลังจากเพิ่นกลับไปแม่นบ่ เมื่อเพิ่นไปทาง บึงกาฬ มันมีโอกาสไป ไปยามโยมที่ได้ซอยเหลือเพิ่นตั้งแต่ตอน ตอนยังเป็นฮิปปี้อยู่เพิ่นเป็นวัยรุ่น ยอดคนเบิ่งนี่อาตมาเบิ่งมื้อมื้อคืนนี่แปดแสน <laughs> ตอนนี้มีนักข่าวไปทำข่าววัดป่าสูงเนินโคราชในตอนนี้ นั่นล่ะเพราะยัง เล่าไปยามโยมที่ ได้ซอยเหลือเล่าไว้ตอนนี้โยมผู้นี้ตกทุกข์ได้ยาก เมื่อก่อน ก็เป็นคนมี ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากที่บ่มีหยังโยม ที่ เพิ่นไปหานี่ อาศัยว่า รับทรงพระ รับทรงพระ ลงมารับบิณฑบาต พอเอามาเฮ็ดกับพระแล้วมีความเจริญขึ้นบัดนี้ มีความเจริญขึ้นมีกิจการมีงานก็เริ่มมั่นคงขึ้น บัดเมื่อมีงานเขา ความมั่นคงปรากฏขึ้นนี่มันก็ เริ่มห่างเหิน ห่างเหินออกจากวัด เวลาสิไปรับพระ เพิ่นบิณฑบาตก็เริ่มน้อยลงบัดนี้ เห็นพระครูสุธรรมเพิ่นเล่าเพิ่นเว้าให้ฟัง บ้านเราจักรถแมคโครจักรถดำ จอดเต็มอยู่มันห้าง พอหยังตอนนี้เป็นคนจนเป็นคนล่มละลายไปแล้ว แต่ว่าพอดีโอกาสไอ้มอม อันสอนศักดิ์ที่ว่าเราไปยาม โอ้ยละจื้อได้บ่ว่าซั่น ไปกอดเราให้ใส่บัดนั้นมันเป็นภาพที่คนเห็นแล้วมันมันเกิดความซาบซึ้งเด้ แม้ <coughs> อาตมาเบิ่งก็ยังลางเทื่อน้ำตาสิไหลนำเขาเจ้า เนี่ย จื้อได้บ่ว่า เด็กน้อยคนหนึ่งวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่ได้รับการซอยเหลือชีวิตได้รอดตายมา ย้อนคนคนนี้ จากนั้นมาจนถึงตอนนี้ ครับ ไอ้ม่อมนี่ได้มาบวชบัดนี้ก็มาเปลี่ยนแปลงชีวิตแม่นบ่ คือหอดบุญหอดคุณไปหาจะว่ากอดนั่นห้องไห้ <laughs> ห้องไห้ซะเล่ายังไง เนี่ยผู้ใด อันติดตามเบิ่งสิฮู้จัก ยอดไลค์ยอดวิวนี่โอ้บ่แม่นสิเป็นล้านแล้วว่ามื้อนี้ นี่แหละเพิ่นกลับคืนเมื่อเพิ่น นั่นแหละคือการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจาก คน สัมมาเลเทเมา กลับมาเอาดี ในทางธรรม เนี่ย เพิ่นพายาง ธุดงค์ก็ไปนำคณะของพระอาจารย์จรัญปีที่แล้วนี่ ก็ไป อายุยังหน่อย พรรษายังหน่อย แต่มีความมุ่งมั่น ในส่วนของทางธรรม เนี่ยก็เป็นที่ ดีอกดีใจอยู่เด้ อาตมานี่ เห็นแล้วก็ดีใจนำเล่า บ่ประมาทใส่ชีวิต สิ่งที่ผ่านมาแล้วนั่น แม้นว่าสิเป็นคนเลวก็อย่า แต่ว่ามาแก้ไขนี่เด้ <laughs> เว้ามาพอดีเราก็กดมาเบิ่งพอดีแล้วอาตมาเบิ่งเล่าโอ้แล้ว น้ำตาก็ไหลน้ำ <laughs> น้ำตาไหลน้ำนี่จาก คนที่ว่า เอ่อ เว้าง่ายๆก็คือเกเรนั่นล่ะ เป็นหยังคือเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ ย้อนศีลย้อนธรรมนี่เด้ญาติโยม เนี่ยผู้ใดกดเข้าไปเบิ่งนี่สิเห็น อาตมาเบิ่งเมื่อคืน อ่านี่ก็ เกือบล้านละเด้ คนที่เข้าไปเบิ่ง เนี่ยเฮ็ดดีก็ให้ย่องเฮ็ดดีก็สรรเสริญเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเด้ ผู้ที่จะเป็นวัยรุ่นแล้วเขามาบวชตั้งใจในการที่จะ มาประพฤติปฏิบัติในทางธรรมนี่ ย่อมที่จะมอบกายถวายชีวิต เพื่อที่จะบูชาพระพุทธเจ้า นั่นแหละจะว่าเป็นบุญเป็นกุศล มันจะระลึกไป ไปได้จังสั่นล่ะ แม้แต่พระสารีบุตรนี่ก็คือกันเด้ คิดฮอดคุณเขาคุณน้ำของลาทพราหมณ์ แม้นว่าเพิ่น ลาทพราหมณ์สิให้เพียงทัพพีเดียวก็คือกัน แต่ว่าเมื่อ บุญกุศลว่าง่ายๆคือธรรมะมันเบ่งบานอยู่ในใจ แม้นอาหารเพียงน้อยนิด ผู้ที่เคยทำคุณไว้แม้เพียงนิดเดียวแค่นั้นมันก็คิดพ้อมันก็อยากไป ไปซอยเหลือ ยามเพิ่นตกทุกข์ได้ยาก เห็นแล้วก็โอ้ยเพิ่นละกอดอยู่เพิ่นทั้งไห้ทั้งแม่ออกทั้งพ่อออก คันนับจากนี้ไป คันเพิ่นหันอวยเข้ามาทางนี้ เพิ่นสิเจริญขึ้นได้บัดนี้โยมโยมผู้นั้นนะ โยมที่เพิ่น ได้อุปถัมภ์เพิ่นสิเจริญขึ้นเด้ เพราะหยัง เพิ่นเห็นชีวิตที่ผ่านมาจากการที่ได้หันหลังให้กับ วัดกับวาหันหลังให้กับธรรมะนี่ เห็นแล้วว่ามันมีแต่ผ้าตกต่ำมีแต่ผ้าตกต่ำมีแต่จมลงจมลง เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นค่าหยังก็บ่ขึ้น นั่นล่ะเมื่อมันผ่านมาแล้วจะว่าได้ไอ้มอมนี่เราไปเป็นผู้ที่จะดึง ดึงเล่านั่นขึ้นจากที่ลุ่มบัดนี้ ดึงขึ้นมาเพื่อที่จะให้พ้นให้รอดจากในส่วนของว่าง่ายๆคือความทุกข์นั่นล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้คันบ่เชื่อ โยมคนนั้นสิมีความเจริญขึ้นขึ้นมาอีกเด้บัดนี้ เพราะหยังเพราะว่าอย่างน้อยก็ มีไอ้มอมนี่ เราเป็นผู้ดึงขึ้น ย้อนคนที่เราได้ซอยไว้ตั้งแต่ตอน <laughs> เขาไล่สิขาอยู่พุ่นนะ นั่นเด้ นี่ล่ะจังว่าธรรมะนี่มันมันเปลี่ยนแปลง จิตใจของจากปุถุชนนี่ก็จะเป็นอริยชนไปได้ ไผสิไปหูน้ำเล่าแม่นบ่ เราตั้งใจประพฤติเราตั้งใจปฏิบัติอยู่แล้วนี่ เฮาสิไปว่าโอ้ยบวชมาใหม่ ยังหนุ่มยังหน่อยดูถูกกันไม่ได้ สิ่งที่ไม่ควรประมาทอาตมาเคยบอกให้ฟัง ไม้ขีดแม่นสิมีจำนวนก้านเดียวนี่มันก็สามารถที่จะเผาผลาญบ้านเฮือนให้วอดวายไปได้ งูพิษ โตน้อยๆอย่าสุคิดว่าตอดแล้วสิบ่อันตรายแก่ชีวิต พระราชาองค์น้อยอย่าคิดว่าสิบ่มีอำนาจ พระสงฆ์พระหนุ่มเณรน้อย ก็อย่าสึคิดว่าเพิ่นสิบ่มีมรรคมีผลของเพิ่นเด้ บุญญาวาสนาบารมีของแต่ละรูปแต่ละองค์นี่ สั่งสมมาบ่คือกันแตกต่างกัน บางคน ฮู้ธรรม หรือว่าได้บรรลุธรรมตั้งแต่บวชมื้อแรกก็มี ในขณะที่โกนผมก็มี <laughs> สิว่าโอ้ยบวชใหม่ๆบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ประมาทบ่ได้เด้ คุณธรรมของแต่ละรูปแต่ละองค์นี่ จังสั้น จังเชื่อได้ว่าธรรมะของพุทธเจ้านี่มันประเสริฐ สามารถเปลี่ยนคนให้เป็นพระ เปลี่ยนพระให้เปลี่ยนพรหมเปลี่ยนพรหมให้เป็นนิพพานได้ นี่ จังสั้นความบ่ประมาทนี่ล่ะ บ่ได้ขึ้นกับว่าบวชดลบวชหน่อยบวชหลายเด้ บ่ได้ขึ้นกับเพศกับวัย บ่ได้ขึ้นกับว่า อายุยังหน่อย ทุกคนนี่ สามารถที่จะปฏิบัติให้ฮู้ได้เห็นได้เบิดนี่ เฮามันแห่งยังหน่อยเวลาของเฮาเนี่ยมันยังมันแห่งหน่อยเขาหน่อยเขา เฮาสิหลงมัวเมาสิหลง เพลิดเพลินอยู่นำทรัพย์สมบัติอันภายนอกอยู่นั่น โดยที่บ่ มา สนใจที่จะ เฮ็ดให้จิตใจของเจ้าของผ่อนคลายนี่ อาตมาว่าโอ้เสียเวลาถิ่มอยู่เด้ เอาอำนวยอวยชัยอวยพร ให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเด้อ ให้เป็นผู้มีสติฝึกเอา ให้เป็นผู้มีปัญญา ให้มีดวงตาได้หูแจ้งเห็นจริง ในสัจธรรม เพื่อสินำตนให้พ้นออกจากกองทุกข์ ให้ถึงบรมสุขคือพระนิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพรเจริญธรรม
<laughs> ถ้าบ่ได้โยมซอยไว้มื้อนั้นเพิ่นก็จักสิบ่ได้มาฮอดมื้อนี้ดอก
วันนี้สูงเนินบ้านฉันนะครับ ได้ ขออนุญาตคลิปจากพระศรศักดิ์ ปัญญาวโรวัดป่าสูงเนินนะครับ ซึ่งวันนี้มีคลิปดีๆนะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พระศรศักดิ์
ดีล่ะคัน
ท่านไปเยี่ยมผู้มีพระคุณนะครับ สมัยเป็นฆราวาสได้ช่วยชีวิตไว้โยมทั้งสองนะครับ ไม่ใช่ญาตินะครับ แต่เห็น เด็กวันนั้นที่เป็นพระในวันนี้เกิดภาพ
มีโอกาสก็เลยได้แวะมาหา
ความภาคภูมิใจนะครับ เดี๋ยวเราจะดูภาพบรรยากาศกัน พระศรศักดิ์ ประวัดป่าสูงเนินร่วมคณะภิกษุสงฆ์วัดป่าสูงเนินนะครับ
จำมันได้อยู่ตัวเนาะ
เข้า
จำเด็กน้อยคนนั้น
ปริวาสกรรมบวชชีพราหมณ์สวดมนต์พุทธาภิเษกสมโภชพระพุทธเจ้า
ล่ะ
ยี่สิบแปด องค์ วัดป่าดงมดแดง โพนเพงนะครับ รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีโอกาสมาเยี่ยมผู้มีพระคุณนะครับ และผู้มีพระคุณทั้งสองท่านนะครับ ก็มีโอกาสได้ ทำบุญนะครับ กับพระศรศักดิ์ ปัญญาวโร พระวัดป่าสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศกันนะครับ ให้ดูภาพที่ดีต่อใจนะครับ ดูแล้วอย่าเลื่อนผ่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคลิปดีๆนะครับ ที่ แอดมินนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สูงเนินบ้านฉันครับ
<laughs> ถ้าบ่ได้โยมซอยไว้มื้อนั้นเพิ่นก็จักสิบ่ได้มาฮอดมื้อนี้ดอก ดีล่ะคัน
บ่ได้บำเพ็ญทำเลย
อืม
ยังทุกยังงานที่เก่าละค่ะยังที่แหละชีวิตกันเลย บ่รู้ว่าชีวิตแค่ของคือซอยเพิ่นไว้ทำหนึ่งอยู่เพิ่นได้
แม่นมีโอกาสก็เลยได้แวะมาหาอืม
เป็นปื้มค่ะ
<laughs> จำเพิ่นได้อยู่ตัวเนาะ จำเด็กน้อยคนนั้นติล่ะ เออ
ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหา พระธรรม ป่าเขาเงื้อมถ้ำคือฉากหลังกำลังใจ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเล็กๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ชั้นเอกอันยิ่งใหญ่ เรียนจบการศึกษาปริญญาวัดกันที่ใจ เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจเป็นประธาน เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจ เป็น ประธาน